สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอำพันวิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีปิดโทนดิจิตอลนะครับหรือโทน DCS นะครับของ Icom ic V86T นะครับ นี่ครับรูปทรงสวยงามนะครับตัวนี้นะครับเป็นเครื่องทะเบียนนะครับ วิธีปิดโทนนะครับปิดโทนก็ไม่ยากนะครับ บางท่านนะครับ มัน ขึ้นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับเวลาวอเข้ามานะครับมันไม่มีเสียงนะครับมันมีแต่สัญญาณขึ้นนะครับ บางท่านก็ว่าเครื่องเสียนะครับที่จริงมันไม่เสียนะครับมันติดโทนนั่นเองนะครับวิธีปิดโทนหรือเอาตัว D ออกนะครับให้ทำแบบนี้นะครับเรามาทำพร้อมกันนะครับกดฟังก์ชันกดเลข1นะครับทำพร้อมกันนะครับฟังก์ชันเลข1ครับปุ๊บ นี่ครับแค่นี้เองหายนะครับเนี่ยก็คือ สื่อสารกันได้เลยนะครับนี่ก็คือปิดโทนเรียบร้อยนะครับก็จะอยู่ในโหมดช่องปกตินะครับใครวอมาก็รับได้นะครับในโหมดนี้นะครับครับง่ายๆครับวิธีเอา ปิดโทน ดิจิตอลหรือเอาตัว D ออกนะครับ ครับคลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ